ยินดีที่ได้รู้จักนะครับ ยินดีด้วยเหมือนกันครับไอแอปเปิลกำลังยืนรออยู่ที่ ใต้เสาไฟคอลตี้ครับโอเคแล้วคุณชื่ออะไร ผมชื่อว่า ซีซีครับอ๋อคุณชื่อว่าซีซีเงี้ยเหรอครับ โอเค ทำไมคุณทำท่าเหมือนจะเตะผมผมไม่ได้เตะคุณซะหน่อยเอาล่ะถ้าคุณจะไปซ่อมไฟคุณก็ไปซ่อมเดี๋ยวนี้เลยนะครับ โอเคนะครับ แต่ว่า เพื่อนซีของผมเขาชื่อว่าจอร์จแล้วเขาก็ชอบด่าผมเป็นประจำ ใช่ไอ้ถึง เอม แต่เขาไม่เคยว่าผมเลยนะครับ ใช่เขาไม่เคยว่าผมเลยสักนิดเดียว เขาเป็นเพื่อนซีผม เอาละ <coughs> ก็ผมจะไปซ่อมไฟ โอเค ได้ เอาละ ไอ้ซ่อมมาเลยมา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  มาเร็วอุ้ยมึงทำอะไรกับกูเนี่ย มีโมริโคโคโลมาเนี่ยโอ้ดีเลยเฮ้ยมันเห็นไหมอ๋อไม่มีอะไร มีอะไรของแกเนี่ยฮะ โอเคถ้าจะไปซ่อมไฟแล้วนะก็ ดีครับยินดีได้ที่ได้รู้จักครับโอเค ยินดีที่ได้รู้จักนะครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายบ๊ายบายขอ ให้โชคดีนะครับบ๊ายบาย เตาเตาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่ห้ามห้ามห้ามเล่นมุกนี้ โอเคเอาล่ะแต่ไอ้นั่นอยู่ไหนอู้มาเร็ว เอาสวัสดีอ้าวสวัสดี อะไรเราจะเดินไปที่นี่กันนะ มันดูมืดมากเลยอ่ะ แต่แกรู้ไหมว่าที่นี่ไม่มีสัญญาณอ่ะใช่ฉันลืมบอกเขาไปเลยอ่ะแสดงว่าก็โทรเรียกตำรวจไม่ได้สิ ใช่ <laughs> สิเพนกูเฮ้ยเสียงอะไรอ่ะเดี๋ยวฉันจะไปก่อนละกันโอเคเดี๋ยวฉันจะไปด้วย ปะ ปะปะปะ ไปกัน ไปกันไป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 เธอเป็นคนเฝ้าข้างหน้าแล้วกันนะ เฮ้ยไม่เอาดีกว่าไปทางกันทั้งคู่ไปปั่นไฟไปปั่นไฟ ที่นี่ยังไม่ได้ปั่นไฟมาเป็นปีแล้วนะ เฮ้ยเก็บมีดไป เฮ้ยนี่อะไรอ่ะเฮ้ย มันน่าสงสัยนะมันคืออะไรอ่ะ เฮ้ยมันหายไปแล้วว่ะนี่เอ้ย ไอมันนั่งใส่อ่ะ ฮะไม่เป็นไรอ่ะเอาสวัสดีเพื่อน <coughs> เอาสวัสดี โอ้ my god โอเค แล้วตอนนี้เราก็ใกล้จะถึงที่ที่เราจะต้อง ไปปั่นไฟแล้วนะเตรียมตัวพร้อมกันหรือยัง ฉันพร้อมอยู่แล้วฉันพร้อมอยู่เสมอเลยเพื่อนรัก โอเคฉันจะหันหลังไปก่อนละกันเผื่อมีคน ไม่ค่อยพร้อมน่ะ เดี๋ยวฉันจะหันหลังไปดูก่อนว่าเผื่อมีคนไม่พร้อม เฮ้ยเงาอะไรแหลมๆอ่ะ ไม่มีอะไรใช่ไม่มีอะไรอยู่แล้ว เฮ้ยเพื่อนฉันปวดเยี่ยวอ่ะเดี๋ยวฉันเฝ้าดูไอ้นี่ก่อนละกัน โอ้ยเพื่อนเป็นอะไร มันแทงฉัน เอ้ย เฮ้ยเฮ้ยฉันจะเยี่ยวละกันนะฉันไปเยี่ยวก่อนละกันหันหลังไปเยี่ยว อุ้ยไอสัตว์ดึงแขนกูงั้นเหรอ มึงจะต้อง ชดใช้เอามีดมา ฉันไปเยี่ยวสละ อ๋อ เพื่อน มีคนตาย
LazMall ชอบสินค้าแท้จากแบรนด์ดังกว่า 4,000 แบรนด์ รับประกัน
เมื่อกี้ไม่มีอะไรนะครับไอโฆษณาที่เครียดแล้วก็น่าคุยมันมานะ เอ๊ะที่โฆษณามันชอบขัดขวางเรา ใช่อีสองคนนะมันตาย จริงเหรอฉันว่าฉันไม่เชื่อนะ จริง ฉันรับประกัน 100% เลยว่ามันถูกแทง ถูกแทง หมายความว่าอะไรเกมนี้แหละน่าสงสัยที่สุด หมายความว่าอะไรเดี๋ยวฉันจะไปปั่นไฟก่อนละกัน โอเค ฟึบ กี่ปั่นไฟเสร็จแล้ว สมมติว่าปั่นไฟเสร็จแล้ว โอ้ยโอ้ตอนฉันปั่นไฟเสร็จแล้วเลยอันนึงอ่ะ จะไปเรียก นักสืบโมลิก่อนดีกว่า ได้ โอ้มาแล้วมันมาแล้วว้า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 ว ฉันต้องไปดูซะแล้ว ที่นั่นคือ ฟื ปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ผมมาเร็วนักสืบโมลิ โอ้โอ้โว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 ้กูยังไม่ตาย ครับโฆษณามาแล้วครับ อะไรของแกเนี่ย เอาละฉันจะเอายามาฉีดให้เธอก่อนแล้วกัน เธอเป็นอะไรไหม เหมือนจะเป็นฆาตกรรมแบบสมเหตุสมผล ต้องไปดูด้วย
นอนมันไม่มีไฟเรา
ฉันเหมือนฉันคิดเห็นกับสิ่งนี้เฮ้ยมาได้ไง โอ้ my god พร้อมกับปืนคู่ใจของฉัน
ชายชอบพ่อมากเลย เดี๋ยวจะส่งลูกชายไปนั่งเป็นเพื่อนชอบหนังสือหรือเปล่าวะ ชอบหนังสือชอบหนังสือมันต้องส่งลูกชาย
เฮ้ยไอเด็กเวรนี่มึง แล้วเยอะไอสัตว์อย่าไปยุ่งไอเด็กเคี้ยนั่นละกัน
เดี๋ยวเย็นๆเดี๋ยวมันนี่มันมืดแล้วแล้ววันไหนจะไปลองไปอยู่ไปช่วยขาย
ก็นายอย่าไปยุ่งกับเด็กนั่นละกัน
ถ้าพี่ไป
โอเคโอเคโอเค
แล้วก็เก่าของเธออะไรเออ ไป ถ้าพี่ไป
เอ๊ะไอ้จะต้องตามไปดูโคนหนุ่ยแล้วล่ะ
ไม่หรอกหูแค่พี่ขายพี่ก็เหนื่อยละ พอเห็นเงินก็ไม่เหนื่อย
นี่โคนุยไม่มีอะไรครับผมแค่มาดูเฉยๆที่เกิดเหตุ โอ้นี่คุณมีหลักฐานไหมที่จะ พอได้ที่จะมาผมไม่มีหลักฐานผมคิดไปนั่งเยี่ยวอ้าวก็คิดว่านี่เป็นศพซะอีก ผมไม่ใช่ศพซึ่งโดนฆาตกรรมไป2 คน
พี่ไปเอาวิชาเหรอ
ว้าวฆาตกรรมไป2 คนเอียว การฆาตกรรมที่โหดเหี้ยมไหม ไม่ครับโอเค
เออ
งั้นผมจะมาหาข้อมูลละกันนะ
ป่านนี้เราพี่จะไปแย่งผู้ชายพี่ไม่ได้หรอกพี่ไปนั่งมอง
เฮ้ย ฉันเห็น
ขาย ทำขายด้วยใช่ เราไง วันนั้นถาม ลูกน้องกันว่าอร่อยไหมมันก็ไม่ตอบมันก็เฉย เราถามให้ถามอร่อยไหม
คุณลุงครับ
บอกพี่เด็ก
ฮะ
มันบอกให้ไปชิมเอง
<coughs> ตอนที่
แกก็หยิบของแต่เราฉันหยิบไปลอง
คนคนนั้นที่เขากำลังทำอะไรไม่รู้ทำเหี้ยอะไรก็ไม่รู้เขาอยู่ไหนอะครับ
แล้วก็เดี๋ยว
อ๋อเขาอยู่ใกล้ๆฉันนี่แหละ
แต่วันเขา เดินออกไปแล้ว
นั้นอยู่ข้างๆกันปั่นไฟใช่ไหมครับใช่ครับ
เขา
ใช่เราจะหนู เรากำลังปั่นไฟกัน
ไม่แย่
<coughs> แล้วอยู่ดีๆก็มีคนตาย2คน
โรงพยาบาลเหรอ
ซึ่งไม่ใช่ฉันแน่ๆฉันคิดว่าต้องเป็นอีกคนนั้น ชัวร์ชัวร์ชัวร์เลย
ไอ้เนี่ยที่มันมี
แล้ว
ทำขาย
คุณเป็นยังไงบ้าง
แต่ว่าไปทำใหม่
ตอนนั้นผมก็ปั่นไฟกับไอ้คุณลุงคนนั้นเลยนะ นั่นแหละ
มันก็จะมาอยู่
มันก็ดีอยู่อะไรแล้วนะแต่ก็มันมีคนตายอ่ะ ผมว่าคุณลุง 100% เอาล่ะโอเคเราไม่ค่อยได้หลักฐานงั้นเราจะต้องกลับพื้นที่แล้วล่ะ
ไป
ไม่ได้ละ
ขาย
เราจะต้องหาข้อมูลมากกว่านี้สิ
แต่มันก็ทำอย่างอื่นด้วยไงมันก็ทำของบ้านเราอ่ะ
มันจะต้อง
บ้านนอกเราอ่ะ
ได้ข้อมูลมากกว่านี้สิ
เออ
สายไฟแห่งความรู้มาแล้ว
ขายราคา
ฮะ
ราคา
หรือว่าฟู
ไม่ว่าแค่จะราคา
ใช่ โอเค
แล้ว
ใช้คนรุงตัวรอดแล้ว
ขาย
อี โอ้จะเป็นลมโอ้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  โอ้โอ้จะหลับโอ้โอ้โอ้ไม่ไหวแล้วจะหลับโอ้โอ้ โอ้จะหลับโอ้กูจะหลับแล้ว โอ้ยง่วงสัตว์อ่ะ
นั่งก็แบบ
โอ้โอ้ โอ้ โอ้ นี่คนนั้นทำอะไรอ่ะ เอาไม่มีอะไรครับ ไม่ได้ละ
เราเคยใช่ป่ะ
ต้องจัดการอีกคนนึง นี่คนนั้นทำอะไรอ่ะ ไม่เนี่ยเอ้ยนี่คนนั้นเป็นบ้าแล้วเหรอ คนนั้นหยุดหยุดหยุดทำแบบนี้
เธอดูเขาออกแล้วเขาแต่ง
โอเค เอาละคุณลุง ช่วยตัวลอยผมหน่อยนะ
เขา
คนที่เป็นคนร้ายนั่นคือคุณนั่นแหละ
เขาเดินออกไปร้าน
ไอตัวอะไรนะตัวเชี่ยอะไรก็ไม่รู้ คนนั่นแหละ ไอ้ปอน
เขามาแล้วล่ะ เขาทำงานบิ๊กซีนู่นตั้งไกล
อะไรฉันไม่มีหลักฐานไม่มีเหี้ยอะไรเลย
นั่งรอข้างนอก นั่ง รอข้างนอก
ก็ตอนนั้น <coughs> ฉันเห็นว่าคุณไปปั่นไฟกับเขาแต่
รถเต็มก็ยัง ดีด้วย เพราะว่าสามีออกมา
ว่าฉัน ไม่ใช่ดิแต่คนลุงอะ ปั่นไฟอยู่แต่ว่า คนลุงนั้นไม่เห็นใครเลย
ตาย
เพราะฉะนั้น
คนบางคนไม่เคยขายยา
คนร้ายก็คือคุณนั่นแหละเพราะฉันเห็นคุณอะอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้แต่ฉันเห็นคุณลุงจริงๆนะ
ตายแล้ว
เฮ้ย
เรื่อยๆแล้ว
ใครนะไอเด็กอย่าไปยุ่งกับคุณลุงนี่คือท่าที่คุณลุงกำลังจะ
ถ้าทำน้ำจิ้มเองหรือว่าเธอซื้อมาจากเธอซื้อมา
ชนะนะอย่าทำอะไรเลย อย่ามายุ่งกับคุณลุงอันนี้คือท่าที่
เกี่ยวด้วยกัน
สวยละเดี๋ยวมันตลบหลังเรา เอ้ยทำอะไรนะ
ไอ้
ทำอะไรล่ะหลาน
ตองก็
โอ้ยไอ้หลานเฮียโอ้ย ไอ้เชี่ยโอ้ยกูจะหลับแล้วโอ้ยกูหลับดีกว่าไอ้สัตว์ <coughs> คนนั้นคือคนนั่นละ เบาะแสก็คือตอนนั้นคุณกำลัง เหมือนคุณกำลังเอามือไปลูบๆมีดอะ
ไม่ใช่หมายถึงว่าโอ๊ย
ทำไมล่ะทำไมฉันต้องไปลูบๆมีดด้วย
ร้านยำไก่
ฮะ
เพราะเขายำ
เพราะว่า นี่คือรอยนิ้วมือตอนที่คุณกำลังถือแล้วคุณก็ถือมีดอยู่ด้วยฉันไม่ได้ถือนี่มันมีดอีโต้มีดอีโต้บ้าอะไรมันเป็นแบบเนี้ยฉันรู้เลยว่าคนร้ายคือคุณ แล้วเบาะแส ล่ะ ก็ตอนนั้นไงที่ฉันพูดวะกูไม่ได้ฟัง
แน่นอนนั่นแหละ
ก็นั่นแหละและหลักฐานล่ะ หลักฐาน ก็นี่ไงสิ่งที่คุณถืออยู่ ฮะเนี่ยนะ
ที่กำลังคิด
ไม่ใช่เนี่ยอันนี้อะไร
ไหม
ไม่มีมึงตาฝาดไปแล้ว
มันเหนื่อย
มันอยู่จริงๆตอนนี้คุณกำลังโยนมันไปอยู่ แล้วถ้าเรา ฉันดูข้อมูลแล้วฉันเห็นแก เป็นแบบนี้ ที่ต้องโดน ส้นตีนของฉัน โอ้เชี่ย
มาไม่
เพราะฉะนั้นเฮ้ยหลบก่อนไอ้บักลุงไอ้บักลุงบักลุงลุงลุง
ตาม
เพราะฉะนั้น ถ้าเกมไม่ทำแบบนั้นฉันจะแจ้งตำรวจตอนนี้แต่ที่นี่ไม่มีสัญญาณนะ นั่นไง
ก็คงจะใจ
ฉันรู้แล้วล่ะ
ไปเนาะสูถึงเวลา
แถมข้อมูลที่แกตายก็เป็น แถมข้อมูลที่ ที่พวกนี้ตายอ่ะฉันเห็นรอยนิ้วมือแกไปตุกติกอะไรกับพวกมันนั่นแหละ
นั่นแหละทุกวันเขาก็มานั่นแหละเขาก็ทำงาน
ฉันรู้หมดแล้วแหละและหลักฐานล่ะ
เขามาจับลูกชิ้นเขาก็สั่งบอกน้องรีบมา นั่งทำงานเตรียมอาหาร
มาเร็วคุณผู้หญิง
ก็เปิดตาหน่อย
หลักฐานก็คือตัวของฉันนี่แหละ ฉันก็ไปแอบดูซุบซิบอยู่
นี่เขา ขายของเขาก็ กูไป
แล้วเลือดมันก็กระเด็นออกมา ฉันนี่แหละรู้ทุกอย่างหมดแล้ว
อุ้ยลูกชายสอนขายของเก่งจังเลยสอน
นั่นเลยนะ
หลัง
คุณลูกสาวคุณบอกมาแบบนี้ แล้วคุณจะทำอะไรต่อไปล่ะ
ขาย
หน้าคุณแดงเพราะเขินสินะฉันไม่ได้เขิน ดูนี่ ฉันไม่ได้เขินซะหน่อย เข้าเรื่อง
พอมานั่งนับเงิน
แกเนี่ยทำแบบนี้มันไม่ดี <coughs> ถ้าแกจะมาฆ่าคน กูตื่นแล้ว
แต่ส่ง
เมื่อกี้อะไรอะเมื่อกี้ <laughs> แสดงว่าหมดท่าหมด วิทยาศาสตร์ของมึงแล้วสินะโอ้ โอ้โอ้กูกำลังจะโอ้โอ้ โอ้โอ้ เดี๋ยวกูจะไป แจ้งตำรวจโดยกูจะซูเปอร์แมนสามารถวาไปแบบนี้ ได้ถ้าแกยังไม่ยอม จำนวนสักดีๆฉันจะเอาส้นเตียนแก จัดการแกโดยทันทีฉัน ยอมรับมาซะดีๆฉันจะไม่มีวันยอมรับจนกว่าตำรวจจะมาซึ่งแต่มันไม่มีสัญญาณ
ธนาคาร
ใช่อะ
ไว้ค่ะ
มันไม่มีสัญญาณเพราะฉะนั้นฉันจะเอามีดของฉันมา นี่คือมีดที่ทำมาจาก น้ำแข็งจากโอโฟไดซึ่งมันแข็งสัสๆแล้วจะเอามาแทงโอ้ไม่นะความแตก
พี่ชายผมจะให้พี่เอาที่ดินมา
ฉันจะแทงแก
พี่ชาย
ใช่ฉันก็แทงเท่านี้แหละ ฉันแทงมันแบบนั้นแหละฉันยอมรับ ฉันขอโทษแต่ก่อนที่ฉันกำลัง จะเป็นแบบนั้นฉันก็แทงแบบ กลางหน้าแบบเนี้ย เนี่ยฉันแทงแบบนี้โอ้เชี่ย คุณลุงตายจริงๆแล้วไอ้เหี้ย เนี่ยแทงแบบเนี้ยแล้วตัวมันก็ขาดแบบเนี้ย แล้วผมก็ใช้พลังจิตเพื่อในการดูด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 
ได้บอกที่ว่าติดต่อไอ้อ้วนให้ลูกน้อง
ดูด ดูด ดูดมาแบบเนี้ย นี่แหละผมทำแบบเนี้ยคุณลุงเอาคุณลุงตายชิบหายแล้ว
ไปไม่มีตังค์
ลุงมันทำเชี่ยอะไรไปนั่นอะ
ก็ให้ติดต่อก็ติดต่อนะ
เฮ้ย
ไอ้นี่สิลูกไอ้
นี่ไง ต้องใช้ยาร่องหน เอ้ยไม่ใช่สิ เอ้ยเสื้อหลุดขาดเผยกางเกงในสีดำฉันอยากจะบอกว่าตอนนี้ฉันเดียวหัวก็จริงแต่ฉันยังมีชีวิตอยู่เพราะฉะนั้น แกยังมอบตัวซะดีๆและฉันก็จะเรียกตำรวจมาโดยที่แกยังไม่รู้ว่าแกนั้นมีความรู้สึกยังไงซึ่งหลักฐานนี้มัน มัดตัวแกไว้ขนาดนี้แล้ว หลัก ฐาน ยอมรับแล้วก็ได้วะ ยอมรับแบบ original
ก็ให้แกใจ ที่เราบอกว่าให้ตั้งใจ
โอ้เชี่ย นี่เนี่ย ฉันจะดึงมัน ดึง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  นี่คือโทษฐานที่แกรู้ไอ้นักสืบหน้าโง่ ไอ้นักสืบหน้าโง่คราวนี้แกจะได้ขายหน้าไปซะได้ดี ฉันคือนักสืบโมลิฉันจะไม่มีวันตายเด็ดขาดถ้าฉันตายใครจะไปดูช่องฉันล่ะ คิดไหมล่ะ
นั่นแหละเธอกินข้าวหน่อยลมเป่ามันจะ
ฉันไม่ยอมรับกับสิ่งที่แกเป็นฉันจะฆ่าแกตอนนี้แหละ
แล้วเธอชอบนอนแม่เธอเยอะ
โอ้ไม่นะความแตกแน่เลยฉันไปก่อนละกัน เฮ้ยเสื้อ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  เสื้อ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  โอ้ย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 
เป็นความดันแต่ที่เป็นความดันต้องตามอายุ ไอ้นั่นสิไอ้อ้วน ลูกน้องเป็นสารพัดโรค เขาเห็นเธอผอม
เอาละโอเค จบคดีจะไปเรียกตำรวจจำเป็นละ ตรงนี้ละมีรหัส Wi-Fi ดีเลย
ไปดูวิชาหน่อย
ตอนถัดไป